ผมทำเสร็จออกมาแล้วนะครับสามเล่มนะเล่มแรกก็คือคู่มือพื้นฐานการจัดการเพจนะ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปเริ่มทำโพสต์ต่างๆ ไปจนถึงการยิงโฆษณาเลย ยิงโฆษณาบนมือถือเล่มนี้นะครับมี ยี่สิบ หน้านะเล่มที่สองนะครับคู่มือสร้างบัญชี ไลน์ ไลน์ Official Account ยี่สิบ หน้าเช่นเดียวกันครับสร้างบัญชี ไลน์ที่เราสามารถเอาไปใช้ในทางธุรกิจได้นะฮะแล้วก็คู่มืออีกเล่มหนึ่งก็คือคู่มือสร้างเว็บใช้ฟรีใช้ฟรีตลอดชีพนะตัวนี้สร้างโดย blogger มี ยี่สิบสาม หน้านะครับทั้ง สาม เล่มนี้ผมจำหน่ายในราคาเล่มละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะหนึ่งเล่มเล่มเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางครับแต่ถ้าซื้อทั้งสามเล่มรับไปเลยนะจาก สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเหลือเพียง สามร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับแล้วก็ถ้าใครโอนชำระนะครับก็เหลือเพียง สามร้อยหกสิบเก้า บาทครับอ๋อเล่มเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถ้าโอนชำระเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับฉะนั้นใครเห็นคลิปนี้โพสต์นี้ครับแชร์ออกไปเนี่ยผมมีส่วนลดให้อีก สิบ บาทนะถ้าใครที่ทำการซื้อนะครับสมมติว่าเพื่อนๆซื้อนะสามร้อยหกสิบเก้า บาท ถ้ามีการแชร์ออกไปที่หน้า Facebook ของตัวเองแล้วตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับแคปหน้าจอมาให้ผมนะแล้วผมก็จะเอามาเป็นส่วนลดให้อีก สิบ บาทเหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับอ่ะวันนี้ก็ใครยังไม่มีรีบทำรายการสั่งซื้อ